ฉายารัฐบาลที่สื่อมวลชนประจำทำเนียบรัฐบาลตั้งให้ประจำปี 2565 ฉายารัฐบาลปี 2565 ฉายาหน้ากากคนดีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้รับฉายาแปดเปื้อนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณฉายาลองนายกพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาฉายาหน้าชัดหลังเบลอ นายวิษณุเครืองามฉายาเครื่องจักรซักล้างนายดอนปรมัตถ์วินัยฉายาลุ่มลุ่มดอนดอน นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาฉายา Power Blank นายอนุทินชาญวีรกูลฉายาภูมิใจดูดพูดแล้วดอย นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ฉายาประกันรายได้ นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ฉายาวันทองสองปอ นายสุชาติชมกลิ่นฉายารัฐมนตรีแรงลิ้น วาทะแห่งปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเกลียดหรือไม่เกลียดก็ช่างคุณเถอะเพราะผมไม่รู้ คุณผู้ชมจะตั้งฉายาให้กับรัฐมนตรีคนอื่นเพิ่มไหมครับถ้ามีเชิญเม้นได้เลยครับ